<laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ แม่แม่สวัสดีค่ะ วันนี้ผมได้ที่นอนใหม่ครับผม มาลุ้นกันนะคะ แม่แม่พี่พี่ค่ะ มาลุ้นกันนะคะ ภูคำน้อยจะนอนไหม <laughs> มาลุ้นกันค่ะ ลุ้นกันลุ้นกัน ที่นอนใหม่สีหวานนะคะสีหวาน มาในหนุ่มสายหวานนะคะแม่แม่ หนุ่มสายหวานครับผม หนุ่มสายหวานครับ <laughs> ตอนนี้เริ่มสัมผัสอยู่นะคะแม่แม่เริ่มสัมผัสอยู่นะ มาดูเด้อค่ะเด้อมาดูกันมาชมกันเยอะๆนะคะแม่แม่ ว่าหนุ่มน้อยคนนี้เขาจะ ล้มตัวลงนอนกับที่นอนนะคะ ใหม่ครั้งแรก ครั้งแรกในช่วงวัย6 วันนะ ช่วงวัย6 วันค่ะแม่แม่ จะนอนไหมตอนนี้คือสัมผัสสำรวจดูว่าคืออะไรนะคะ ยังสงสัยยังงงอยู่นะคะว่า อันนี้คืออะไรนะคะ <laughs> ดูนะแม่แม่ดู สำรวจนะ จับรูปคำเลยอ้าวตาจะพานอนแล้วนั่น ตานอนแล้วนั่นเอานอนกับตาวะ นอนกับตาวะเร็ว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  มานอนกับตาเร็ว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 คนเก่งเร็วเร็ว นอนเลยนิ่มๆสบายตัวนี่นอนเลยลูก <laughs> นอนเลยนอนเลยนี่ ดูนะคะแม่แม่ดู <laughs> นี่ตานอนให้ดูแล้วนี่หนูก็ล้มนอนนอนเหรอลูก นี่ตานอนให้ดูแล้วนี่เอานอนเลย <laughs> ดูกันนะคะแม่แม่ว่าจะล้มตัวลงนอนหรือเปล่านะ FC ค่ะ เดี๋ยวแม่จะมานอนแทนแล้วนี่ <laughs> แม่เอาไทยจะมานอนแทนแล้วนะ <laughs> ยังสังเกตอยู่นะแม่แม่ยังแบบว่าอันนี้คืออะไร เนาะ ครั้งแรกเนาะครั้งแรก ในช่วงเข้า วัย6 วันนะคะแม่แม่ก็ยังแบบสงสัยอยู่นะ จะนอนแต่ก็ไม่กล้านอนนะคะยังไม่กล้านอนนะคะแม่แม่ ยังไม่กล้านอนนะคะตอนนี้สัมผัส <laughs> เล่นแล้วเล่นแล้ว คืออะไรครับคืออะไรครับเบอร์ ที่งอนในยุคที่นอน เข้ามาว่ะเข้ามานอนเร็วๆเร็วๆ <laughs> นอนแล้วนี่ ตานอนแล้วนั่น <laughs> ดูนะคะ <laughs> เอ้ยคักเลยค่ะแม่แม่ เดี๋ยวแม่มานอนก่อนเด้อนั่นน่ะ ตาหลับแล้วนั่น ภูคำเอ้ยตาหลับแล้วนั่น ตาเตื่อยหลับแล้วนั่นภูคำ มานอนก่อนเร็วๆมานอนก่อนเร็วๆยังสงสัยอยู่นะคะแม่แม่ ยังสงสัยอยู่ อะไรวะอะไรวะ <laughs> อะไรวะนิ่มๆ <laughs> อะไรเนี่ยนิ่มๆเนี่ย เอาเริ่มขยับแล้วนะ อุ้ยแม่ดูแม่เขาสิ พ่อเตยเอ้ยดูแม่เขานั้น เริ่มเข้ามาแล้ว เริ่มเข้ามาแล้วแม่แม่ <laughs> เริ่มเข้ามาแล้วครับผม เอานอนลงนอนลงนอนลง เอานอนนอนเอาให้ตาพานอนก่อนนี่ เราจะได้รู้ เริ่มขึ้นมาแล้วนะคะแม่แม่ เริ่มขึ้นมาแล้ว <laughs> เริ่มขึ้นมาแล้วครับเอานอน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  <laughs> ลุ้นกันนะคะลุ้นกัน นี่ลุ้นกัน <laughs> แมวไทยก็หันตูดบังแล้วนี่ <laughs> หันตูดบังทำไมลูก แมวไทยหมุนไป ดูดูดูค่ะแม่แม่ ดูนะคะ <laughs> ไม่นอนนะน่ะนะไม่นอนนะ จะเล่นกับตา จะเล่นกับตาเตืออย่างเดียวเลยไม่นอนนะคะแม่แม่ไม่นอน <laughs> เอานอนลูกนอน <laughs> เอานอนลูกนอน คนเก่งนอนเร็ว นอนก่อนเร็วนอนก่อนเร็ว <laughs> ดูค่ะแม่แม่ดูค่ะ <laughs> เริ่มเข้ามาข้างในที่นอนแล้วนะคะ เข้ามาข้างในที่นอนแล้วนะคะแม่แม่มาดูกันมาลุ้นกันนะคะ ว่าจะนอนหรือเปล่านะแม่แม่ ว่าจะนอนหรือเปล่าเอานอนลงนอนลง นอนลงเร็วนอนลงเร็ว <laughs> ล็อกคอ ล็อกคอล็อกคอตาเตื่อยแล้ว ล็อกคอตาเตื่อยแล้ว <laughs> ล็อกคอตาเตื่อยแล้วแม่แม่ เออ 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 ล็อกคอตาเตื่อยแล้วแม่แม่ดูดูดู เอานอนด้วยกันแล้วนั่น นอนแล้วนะครับผม <laughs> นอนแล้วครับผมนอนแล้ว นอนแล้วนอนแล้ว <laughs> นอนแล้วครับผมนอนแล้ว ในที่สุดก็นอนแล้วนะครับที่นอนใหม่นะคะ ตอนนี้วันแรกของการนอนที่นอนนะคะแม่แม่ก็ยังไม่ชินนะคะแม่แม่ยังไม่ชินนะคะนี่ ที่นอนใหม่วันแรกของน้องภูคำครับ ยังไม่ชินนะครับยังไม่ชินครับผม <laughs> โอ้ ยังไม่ชินครับผมยังไม่ชินครับ เนี่ยวันแรกของน้องภูคำครับผม <laughs> ดูนะคะแม่แม่ดูนะครับผม คนอะไรนี่ ยุย <laughs> คนอะไรนี่ ขับข้อเราวะดิ <laughs> ขับข้อปเตยแล้ว ขับข้อปเตยแล้วแม่แม่ <laughs> บนนอนดอกนี่ที่นอนนี่ <laughs> โอ้ยแม่แม่จ๋า ดูจ้าดูจ้านะ <laughs> คาบคอแล้ว
มาให้นอนไม่ได้มาให้เล่นนี่นอนลง
<laughs> นิ่มจังเลยครับนิ่มจังเลยครับผม ดูนะแม่แม่ดู <laughs> อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย โอ้โห สุดยอดเลย สุดยอดมากเลย นะครับนี่สุดยอดมากเลยครับผม โอเคนะคะคุณพ่อคุณแม่ค่ะในคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามนะคะเป็นกำลังใจให้แม่อรทัยและน้องภูคำกันเยอะๆด้วยนะคะหนึ่งไลค์ก็คือหนึ่งกำลังแรงใจนะคะ เดี๋ยวเราจะได้มีกำลังแรงใจนะคะทำคลิปไลฟ์สดให้กับแม่ๆได้ชมกันในทุกๆ ครั้งทุกๆวันนะคะสาธุสาธุนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ